สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับก้อยอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก้อยก็จะพาทุกคนมาคุยเรื่องมาอยู่เมืองไทยเป็นจั่งใด แตกต่างกับเมืองลาวบ่ แต่ต้องบอกก่อนเนาะทุกคนว่าคลิปนี้บ่ได้แบบว่าเปรียบเทียบแต่อย่างใด ถ้าสิให้เปรียบเทียบอะ แต่ละประเทศอะมันก็จะมีแบบความที่แบบแตกต่างกันไป แล้วก็บ่คือกันอยู่แล้วเนาะทุกคน แต่ว่าคลิปเนี้ยบ่ได้มาเพื่อที่จะเปรียบเทียบเนาะทุกคน เพียงแค่สิแบบว่ามาข้อแตกต่างแบบว่าการอยู่บ้านกับอยู่เมืองไทยเป็นจั่งใด นอกจากการใช้ชีวิตแล้วก็การเป็นมาเนี่ยมันเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่ามี FC เพิ่นก็ถามมาว่าน้องก้อย อยากให้น้องก้อยเว้าถึงเรื่องนี้ ก้อยก็เลยหยิบมาเว้าสู่ทุกคนฟัง ถ้าหากก้อยเว้าผิดพลาดประการใด หรือว่าเว้าบ่ถูกใจพี่น้อง ก้อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ ช่วงนี้กะชวนทุกคนคุยดู๋ขนาดเลย กะอย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ก้อยบ่ค่อยได้ออกไปไส จั่งใดกะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อเนาะ มื้อนี้กะสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วกะสิเว้าเรื่องคลิปก่อนนั้นเนาะพี่น้อง คลิปก่อนนั้นพี่น้องทุกคนเป็นห่วงว่า สาวก้อยอย่าฟ้าวเมือเลย อยู่ลาวหั้น อยู่ไทยนี่แหละกะก่อน จึงอยู่ลาวแบบมันกะเศรษฐกิจอิหยังกะบ่ค่อยดีอิหยังแบบนี้เนาะ พี่น้องก็เป็นห่วง คือก้อยกะยังบ่ทันได้กลับดอกเนาะพี่น้อง แต่มันอยู่ในช่วงที่แบบอารมณ์แบบว่า เอ๊ะ แบบคือก้อยน่ะกำลังแบบตัดสินใจแบบว่ากำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าสิหาບ່ອนที่อยู่เมืองไทยบ่ หรือว่าอิหยังแบบซี้นะเนาะทุกคน มันก็สิมีแบบหลากหลายอารมณ์ให้คิดว่า เฮาสิแบบตัดสินใจแบบใดหั้นนะ แต่ความจริงก้อยอะอยากแบบไปๆ มาๆ หั้นนะเนาะทุกคน อยากอยู่เมืองลาวแหน่ อยากอยู่เมืองไทย ไปๆ มาๆ แบบนี้หั้นนะ เพราะว่าอีกใจหนึ่งอะ ก้อยก็อยากให้ลูกสาวของก้อยอะได้เฮียนอยู่เมืองไทยเนาะ เพราะว่าการศึกษาการอิหยังอยู่เมืองไทยกะ ในความรู้สึกของก้อยกะ ก้อยคิดว่ามันดีกว่าที่ก้อยเคยได้ศึกษามานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนโตเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะทุกคน กะมีคนถามว่าเป็นจั่งใดอยู่เมืองลาวกับเมืองไทยเพิ่นแตกต่างกันบ่ เอาจริงๆ เนาะ เมืองไทยกับเมืองลาวนี่มันแบบแทบสิแบบแยกกันบ่ออกเลยเนาะทุกคน แบบมันคล้ายคือกัน แต่ก็สิมีบางเรื่องบางอย่างที่แบบมันบ่คือกันนั่นเองเนาะ ก้อยก็ได้มาอยู่เมืองไทยกะหลายปีแล้วเนาะพี่น้อง กะมาเห็นเมืองไทยเนาะ แบบมันกะมีข้อที่แบบแตกต่างกันหลายเลย เพราะว่ามันอยู่เมืองไทยมันกะสะดวกสบายหลายอย่างเลยเนาะทุกคน แบบว่าสิเป็น ການຂົນສົ່ງ ການແບບຄ້າການຂາຍອີ່ຫຍັງນີ້ກະແບບມີຄວາມແຕກຕ່າງກັນຈາກທີ່ຢູ່ບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວຢູ່ບ້ານບໍ່ສະດວກສະບາຍບໍ່? ມັນກະສະດວກສະບາຍແຕ່ເປັນບາງທີ່ເນາະທຸກຄົນ. ถ้าเป็นอยู่ลาวอะ ມັນກະຊິແບບສະดวกสบายแต่แค่อยู่ในเมือง แต่แบบถ้านอกเมืองแบบอย่างที่บ้านก้อยเนี่ย ມັນກະຊິຫຍຸ້ງຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເວລາຊິອອກໄປນອກເມືອງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນີ້ຍ ມັນກະຕ້ອງຖະໜົນຫົນທາງຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ອອກຈາກບ້ານໄດ້ແຕ່ລະເທື່ອນີ້ກະ ໂອ້ຍ ເກືອຊິອອກໄດ້ ຖ້າເປັນຍາມຝົນນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເປັນຍາມບໍ່ແມ່ນຍາມຝົນເນາະ ບໍ່ແມ່ນຍາມຝົນເນາະ ມັນກະຂີ້ຕົມຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ແລ້ວກະຂີ້ຝຸ່ນຫຼາຍ ຍາມບໍ່ແມ່ນຍາມຝົນ ກ້ອຍເວົ້າຜິດ <laughs> ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງ. ຖ້າບໍ່ແມ່ນຍາມຝົນກະຂີ້ຝຸ່ນ ຖ້າຍາມຝົນມາກະຂີ້ຕົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າບ້ານເຮົາກະຢູ່ຫ່າງອອກຈາກໂຕເມືອງຫຼາຍເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ເມືອງໄທເພິ່ນພັດກະສະດວກສະບາຍ ຖະໜົນຫົນທາງ ບໍ່ວ່າຊິເປັນແບບຊົນນະບົດກະມີຫົນທາງແບບຫົນທາງທີ່ດີນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ໃນຄວາມຮູ້ສຶກນະ ຫົນທາງທີ່ດີ ແບບທາງໄປໄຮ່ໄປນາ ເຂົາເຈົ້າກໍຍັງເປັນທາງຄອນກຣີດ ທາງເທປູນຊີເມັນ ຫຼືວ່າທາງລາດຢາງແບບຊີ້ນະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍເຫັນນີ້ເນາະ ຢູ່ຈັງຫວັດທີ່ກ້ອຍຢູ່ເນີ້ຍ ເພິ່ນກະແບບເຮັດຫົນທາງແບບ ເຫັນທາງໃໝ່ຂະຫຍາຍອອກໃໝ່ໄປຕະຫຼອດເລື້ອຍໆເລີຍ ແບບນັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍແບບ ອຸ້ຍ ສະອອນເນາະ ມັນກະມີຄວາມແຕກຕ່າງແບບບ້ານເຮົາ ບ້ານທີ່ກ້ອຍຢູ່ນີ້ແບບຫຼາຍປີແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ກ້ອຍເກີດມາກໍຍັງ ຕັ້ງແຕ່ພໍ່ຕັ້ງແຕ່ແມ່ພຸ້ນກໍຍັງແບບ ຍັງບໍ່ໄດ້ຫົນທາງທີ່ແບບມັນດີຂຶ້ນແດ່ນະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກະການຢູ່ການກິນເນາະ ການລ້ຽງລູກພ້ອມເນາະທຸກຄົນ ການລ້ຽງລູກເມືອງລາວ ເມືອງໄທ ມັນແຕກຕ່າງກັນບໍ່ ມີພີ່ນ້ອງຖາມມາເນາະ ກະແຕກຕ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ບ້ານເພິ່ນກະຊິແບບກິນເຂົ້າໜຽວຈັ່ງຊີ້ນະ ກິນເຂົ້າໜຽວແບບ ແລ້ວກະຊິບໍ່ຄ່ອຍມີເຂົ້າຈ້າວເນາະ ອັນສ່ວນບ້ານກ້ອຍເນາະ ແລ້ວກະເຂົາເຈົ້າຊິມັກປ້ອນເຂົ້າໜຽວລູກເນາະ ສ່ວນລູກນ້ອຍນະ ມັນກະຊິແບບການລ້ຽງດູນີ້ ມັນກະຊິແຕກຕ່າງກັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າກະຊິກິນເຂົ້າໜຽວ ແລ້ວເວລາເຂົາເຈົ້າກະຊິມັກຈິ້ມແບບກິນເນື້ອແຫ້ງ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງແບບຊີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຊິມັກປ້ອນລູກແບບນີ້ເນາະ. ແຕ່ພໍມອງມາເມືອງໄທ ເຂົາເຈົ້າຊິແບບປ້ອນເປັນແບບເຂົ້າສວຍຫັ້ນນະ ເຂົ້າຈ້າວຫັ້ນນະເນາະທຸກຄົນ ເປັນແບບ ຊິບໍ່ຄ່ອຍປ້ອນແບບເປັນເຂົ້າໜຽວແບບຊີ້ນະ. ແລ້ວພໍອັນຄົນເມືອງໄທເຫັນເດັກນ້ອຍຢູ່ລາວເຂົາເຈົ້າກິນແຕ່ເຂົ້າໜຽວ ຈິ້ມຊອດ ຈິ້ມອີ່ຫຍັງແບບນີ້ ກໍວ່າ ອັນ ກໍສົງສານເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນະ. ແຕ່ຄວາມຈິງກະບາງຄົນເຂົາເຈົ້າລວຍໆ ເຂົາເຈົ້າກໍປ້ອນແບບນັ້ນກໍມີນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າເຄີຍກິນແບບນັ້ນນະ. ອັນນີ້ກະເປັນຂໍ້ແຕກຕ່າງເລັກໆນ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຫຍິບມາເວົ້າສູ່ກັນຟັງ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງກະຖາມມາ ໂອ້ຍ ຢູ່ເມືອງໄທກະແຕກຕ່າງກັບເມືອງລາວບໍ່ ຫຼືເປັນຈັ່ງໃດ? ຄວາມຈິງກະ ຂອງຢູ່ຂອງກິນອະ มันก็บ่ค่อยแตกต่างกันปานใดเนาะทุกคน แบบอาหารอีสานกับอาหารอีสานไทยกับอาหารอีสานอยู่ลาวเนี่ย มันก็คือกันเนาะพี่น้อง คล้ายๆ กัน แกงหน่อมงหน่อไม้ แจ่วกบ แจ่วเขียด อิหยังซี้ก็คือกันเลย แต่ว่าสูตรแกงหน่อไม้อยู่พี้กับแกงหน่อไม้อยู่ลาวเนี่ยบ่คือกันเด้ทุกคน อยู่พี้นี่สิใส่แบบตะไคร้ อันหัวหอมอิหยังแบบซี้นำเนาะทุกคน แต่อยู่บ้านบ่ได้ใส่ ใส่แค่หน่อไม้กับพวกผักต่างๆ แล้วก็เขาเจ้าแกงหน่อไม้อยู่พี้เนาะทุกคน เขาเจ้าที่ก้อยเคยไปซื้อกินอะ เขาเจ้ามักใส่ผักแบบหลายๆ อย่างอะ ผักอัน สมมุติว่าใส่ผักขะแยงเนาะ ก็สิใส่ผักขะแยง แล้วก็ใส่ผักคะนำ แล้วก็ใส่ผักอีตู่นำหยังแบบซี้นะ แต่ว่าอยู่ลาวพัด ถ้าแม่นเขาเจ้าแกง เขาเจ้าก็สิใส่อัน ถ้าใส่ผักสะแยงเนาะ ก็สิใส่แต่ผักสะแยงเนาะทุกคน สิบ่ใส่แบบผักอันแนวอื่นรวมมา มันสิเฮ็ดให้กลิ่นของมันน่ะมันตีกันหั้นนะ อยู่บ้านเขาเจ้าเว้ากัน แล้วก้อยก็ พอก้อยมากินอยู่พี้ ก้อยก็บ่ชินปานใดเนาะทุกคน ก้อยก็กับรสชาติที่แบบเขาเจ้าแกงรวมๆ กันแบบซี้นะ ก้อยว่า อันนี้ก้อยว่าอยู่บ้านแม่ก้อยแกงแซ่บเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเด้อ อันนี้เด้อ แล้วแต่ความมักของไผมันเนาะทุกคนเนาะ แล้วกะการเรียนการสอนเนาะทุกคน การเรียนการสอน การเรียนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย ก้อยรู้สึกว่าโอเคเนาะทุกคน มีหลากหลายให้เฮาเรียน แบบ แล้วก็มีกับข้าวกับน้ำให้เด็กน้อยนักเรียนได้กิน แต่ว่าอยู่บ้านก้อยนี่สิบ่มีเนาะทุกคนเนาะ เวลาเลิกเที่ยงมาก็กลับเมือเฮือน ไปกินข้าวอยู่เฮือนแบบนี้เนาะ นมก็บ่ได้มีกินได้พี่น้องเอ้ย บ่คืออยู่พี้เนาะ อยู่พี้นมก็หลาย แจกหลาย มีนมกินแบบนี้เนาะ ก็ตาสะออนเขาเจ้าเนาะทุกคน แต่ว่าอยู่ในเมือง อยู่ลาวอยู่ในเมืองก็อาจสิมีแหละทุกคน แต่ว่าอยู่บ้านนอกนี่ก็อาจสิบ่มีเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน <laughs> ก็มาเว้าคุยกันสู่กันฟังเนาะ ว่ามันมีความแตกต่างกันเป็นแบบใด พอเฮาเคยอยู่แบบในเมืองแล้วมองกลับไปแบบบ้านเฮา บางคนก็ว่า โอ๊ย สิเปรียบเทียบกับกันบ่ได้แหละเนาะ อันนี้ก็ในเมืองกับนอกเมือง ก้อยบ่ได้เปรียบเทียบเนาะทุกคน แต่พูดถึงแบบว่าความแตกต่างที่มันแบบแตกต่างหลายๆ อีหลีเลย แล้วแบบ แต่ว่าอยู่เมืองไทยเดะ อยู่เมืองไทยนี่ อยู่แบบบ้านที่แบบนอกเมืองแหน่ บ่แม่นในเมืองแหน่หั้นนะเนาะทุกคน เขาเจ้าก็มีข้าวมีอิหยังให้เด็กน้อยกินเนาะ แล้วก็ดูแลเด็กน้อยแบบ อนุบาล เด็กน้อยเล็กๆ ອີ່ຫຍັງແບບນີ້ ກະຮູ້ສຶກວ່າ ກັນມີແບບຮຽນພາສາອັງກິດ ABC ອີ່ຫຍັງແບບຊີ້ ກະມີຫຼາກຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ຕອນສະໄໝກ້ອຍຮຽນ ກ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮຽນເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ຄືແບບຂ້ອຍມາຮຽນຮູ້ເອົາຕອນໃຫຍ່ ເພາະວ່າຕອນຍັງນ້ອຍນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າ ABC ຄືອີ່ຫຍັງ ເພາະວ່າກໍເຄີຍຮຽນແຕ່ພາສາລາວກັບເລກເນາະທຸກຄົນ ຕອນຍັງນ້ອຍເນາະ. ກະຊິປະມານນີ້ ກະຊິມາເລົ່າສູ່ທຸກຄົນຟັງພໍປະມານ ເອົາເຍາະໆ <laughs> ມາເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ຖ້າໃຫ້ແບບເວົ້າວ່າປຽບທຽບ ມັນກະຊິມີຂໍ້ແຕກຕ່າງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ແບບບໍ່ຄືກັນແຫຼະ ຖ້າເຮົາຊິປຽບທຽບເນາະ. แต่ว่าอันนี้เฮาก็มาเว้าถึงข้อแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ เนาะทุกคนเนาะ กะถ้าหากเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอพี่น้อง <laughs> ຢ່າໂກດກ້ອຍນະ ຖ້າກ້ອຍເວົ້າບໍ່ຖືກໃຈກໍໄດ້ເນາະ ກະຂໍໂທດນຳເດີ ຖ້າຫາກເວົ້າວ່າບໍ່ຖືກໃຈເນາະ. ກະລົບກວນພີ່ນ້ອງທຸกคน คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้หลายๆ เลยเด้อ ก้อยอ่านทุกคอมเมนต์เลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าคอมเมนต์ใดแรงๆ ก้อยกะสิอ่านแล้วก้อยกะสิผ่านไปนะทุกคนนะ <laughs> กะสำหรับมื้อนี้กะสำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.